สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ HTC 8X นะครับ เป็น Windows Phone 8 นะครับ ของ HTC นะครับ ในนี้ครับ Kid's Corner นะครับ ลองเปิดเข้าไปดูนะครับ แล้วก็กดที่ Learn More นะครับ อันนี้จะเป็น Kid's Corner นะครับผม ปึ๊บ เราก็สามารถที่จะทำให้เด็ก เข้าหรือไม่เข้า ในส่วนไหนของโทรศัพท์ก็ได้ โดยที่จะไม่ยุ่งกับข้อมูลของเรา นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราปิด เปิดมาใหม่ก็จะเป็นอันเดิม แต่ว่าเรา set password ได้ ลองดู อันนี้ที่น่าแปลกใจคือตรงนี้ครับ Learn More ครับ คลิกเข้าไปปุ๊บจะเข้าเว็บ Microsoft นะครับ อันนี้มาได้ไงไม่รู้ มุมของนลินนะครับ อยู่ในเว็บ Microsoft นะครับ Thailand นะครับ จะเป็นการตั้งค่ามุมของเด็กนะครับ แล้วก็ตัวอย่างก็จะเป็นตรงนี้นะฮะ เห็นนะมุมของนลินนะครับ อันนี้ไม่ log out ด้วย ไม่ login ด้วย account ของผมแต่อย่างใดเป็นเครื่องไทยแวร์นะครับ อันนี้เข้ามาทางเว็บนี้ก็มาเจอตรงนี้โดยบังเอิญ ก็เลยถ่ายไว้ให้ดู ใครสนใจก็ลองดูนะครับHTC กับ Windows Phone ก็จะมีมุมของเด็กนะครับ ที่จะให้เด็ก ใช้งาน มุม เหมือนกับเอาโทรศัพท์ไปใช้โดยที่ไม่ยุ่งกับข้อมูลของเรา ครับผม